สวัสดีครับ จะมารีวิวครับผม เชฟนะครับ สองชั้นแปลงตาหวานนะครับ ปี 06 นะครับ ตัวท็อปนะครับ ไฟฟ้า ABS นะครับผม มาชมครับ เครื่องฟิตสตาร์ทติดง่ายนะครับ แอร์เย็นเพลงเพราะนะครับ แอร์หนาวๆเลยช่ำๆเลยครับ เลขไมล์อยู่ที่180,000นะครับ กระจกไฟฟ้านะครับ มองข้างปรับไฟฟ้านะครับผม ภายในสวยนะครับผม ภายในสวยนะเดิมๆนะครับ มีตำหนิเบาะคนขับขาดนิดหน่อยนะครับผม ไม่มีชนหนักนะครับ เม็ดอาร์คเดิมๆโรงงานทั้งคันนะครับ รับประกันครับผม ทรงหล่อๆนะครับ ทรงนี้จัดมาหล่อๆเลยนะครับ ล้อขอบ18นะครับ ล้อยางใหม่ๆครับ ใช้ยาวๆนะครับผม เครื่องยนต์นิ่งๆนะครับ น้ำไม่ดันนะครับควันไม่ไหลนะครับ เดินทางไกลได้ปกตินะครับ อินเตอร์ซิ่งมาแล้วนะครับผม แบตเตอรี่ใหม่เลยนะครับ แบตเตอรี่นี่เปลี่ยนให้ใหม่เลย สีสันโดยรวมนะครับ มีริ้วรอยนะครับ ตามการใช้งานเล็กน้อยนะครับผม รอยขีดข่วนนะครับ ช่วงล่างแน่นนะครับ ไม่มีดังนะครับผม ประมาณนี้นะครับ เครื่องยนต์เป็น2005นะครับ remap นะครับ remap สเต็ปใช้งานนะครับ สภาพโดยรวมก็ประมาณนี้เลยนะครับ ดูรถได้ที่อยุธยาเสนานะครับผม สนใจพูดคุยสอบถามได้นะครับ บริการส่งถึงที่เหมือนเดิมแล้วผม สภาพประมาณนี้นะครับ สนใจสอบถามได้เลยนะครับ ราคานะครับ 159,000 บาทนะครับ 159,000 บาทเท่านั้นนะครับผม สนใจสอบถามได้นะครับ ขอบคุณครับ